อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ผมจะเป็นคลิปเสริมเนาะจากต่อจากคลิปที่แล้วนะครับอ่ะผมจะพาทำ interlock เนาะอ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างครับแล้วก็ไปลองทำดูได้นะอ่า interlock ก็คือล็อกค่าเนาะอ่าไม่ให้มันเอ่ออะไรครับค่าหนึ่งทำงานอาจจะปิดไปปิดตัวหนึ่งไม่ให้ตัวหนึ่งทำงานเนาะอาจจะไปล็อกค่าไม่ให้ทำงานนะครับอ่ามาดูนะครับอ่าเมื่อกี้เรามีปัญหาเรื่องเนาะยกตัวอย่างนะครับ เมื่อกี้เรามีปัญหาอะไรครับไฟเนาะ วาย หก กับ วาย สิบ ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์เดียวกันเนาะแต่เมื่อกี้อะไรครับเราที่เราอ่า ต่อเคาน์เตอร์เนาะเราเอาใช้ตรงนี้เนาะอ่ามันก็เลยมีปัญหาใช่ไหมครับอ่า อ่ะทีนี้ผมจะมาทำ interlock เนาะเพื่อป้องกันนะครับอ่าก็คือถ้าอะไรครับ วาย หก กับ วาย สิบ มันอันเดียวกันนะในกรณีนี้นะครับก็คือมอเตอร์ตัวเดียวกันเนาะหรือว่าอาจจะเอาไปอะไรครับประยุกต์ใช้ในงานอื่นๆก็ได้นะไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นงานแบบนี้นะครับอ่าไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นมอเตอร์ตัวเดียวกันเนาะอาจจะเป็นการเปิดปิดค่า contact ให้ทำงานเป็นตามลำดับเนาะอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับก็ใช้กันแบบทั่วแพร่หลายนะครับสำหรับตัว interlock นะอ่าผมจะยกตัวอย่างเนาะสมมติว่าตัวเซต วาย หก ตัวนี้เนาะอ่ามันทำงานครับอ่าผมกดผมจะต้องอะไรครับเมื่อมันทำงานผมจะเอามันไป interlock ตัว วาย สิบ เนาะ อ่าตัว วาย สิบ อยู่ไหนครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันนะครับ อ่า วาย สิบ อยู่นี่นะ อ่าผมจะเอามา interlock แบบนี้เลย ต้องดูเลยนะครับว่าต้องเป็นตัวเดียวกันด้วยนะ เอา reverse นะครับ อันนี้เป็น reverse limit เนาะอันนั้นก็จะเป็น reverse ตรงนี้ใช่ไหม อ่า วาย หก อ่าตรงนี้นะเอา reverse linear เนาะอ่ามาปิดงานตรงนี้อ่ะ แล้วก็เอาอะไรครับเอา forward linear ไปปิดกันแล้วกันอ่าทำงานตรงข้ามกันแล้วกันนะครับอ่าเพื่อที่จะ อะไรครับ ชัวร์เนาะอ่าชัวร์อ่าว่ามันจะไม่ทำงานอะไรครับ ด้วยกันแน่นอนใช่ไหมครับอ่า โอเคเป็นความชัวร์เนาะอ่า อ่าอันนี้จะเป็นอะไรครับเอา อ่าเมื่อกี้เอา เอา forward เอา reverse เอา reverse linear เอา forward linear นะครับทีนี้ วาย สิบ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ขยับมาครับ หน้า contact เอ็น ซี เนาะ เอา forward linear นะครับ วาย สิบ อ่าอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็ทำ interlock กันเป็นประมาณนี้เนาะอ่าทำแค่ output ก็ได้นะครับอ่าแต่เราจะเอาไป interlock ไม่ใช่เอาแค่อ่าอะไรครับในกรณีที่ไม่ใช่ output ก็ได้นะอ่า อ่า วาย สิบสี่ กับ วาย สิบสาม อ่าไม่ใช่เนาะ วาย สิบสาม กับ วาย สิบสอง นะครับอ่าอันนึงเนาะ วาย สิบสาม กับ วาย สิบสอง อ่าผมจะเอา วาย สิบสอง เนาะเอา reverse rota นะครับ rotate เอา reverse rotate นะ หา วาย สิบสาม ก่อน ทำ interlock กันเนาะอ่าตรงนี้ Out reverse นี่ตรงนี้เนาะ วาย สิบสอง อ่า interlock แล้วก็เอา วาย สิบสาม ไป interlock ของตัวอ่านี่ครับ วาย สิบสอง เนาะอ่าทำซึ่งกันและกันเนาะอ่าอันนี้ก็จะป้องกันค่าผิดพลาดได้ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทำ interlock เนาะนี่แหละเขาเรียกว่า interlock นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น out out อะไรครับ forward อันนี้ก็อ่าเมื่อกี้เป็น อันนี้เป็น out for reverse rota เนาะอันนั้นก็จะเป็น out forward rota ใช่ไหมครับ วาย สิบสาม เนาะสาม สอง อ่าก็จะมีประมาณนี้เนาะอ่าเพราะว่าของเราใช้มอเตอร์สองตัวเนาะตรงนี้อ่าโอเคครับเดี๋ยวลองไป write ลงบอร์ดดูเนาะอันนี้ก็จะทำงานเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับทีนี้อ่าโอเคล็อกค่านะครับการทำ interlock เนาะอ่าโอเคครับเดี๋ยวไปดูภาพนะครับอ่าโอเคครับผมจะ write ลง พี แอล ซี ก่อนเนาะ write to พี แอล ซี นะครับเปิดสวิตช์ไฟโอเค write to พี แอล ซี นะครับอ่ะตอนนี้โปรแกรมเราใช้ไปทั้งหมดกี่ step ครับสองร้อยเก้าสิบสอง step เนาะอ่ายิ่งน้อยเท่าไหร่นะครับอ่าก็ยิ่งอะไรครับยิ่งมีประสิทธิภาพเนาะอ่าโอเคเนาะแต่ก็ต้องทำงานตามเงื่อนไขเนาะอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมกด start ก่อนเนาะอ่าแล้วผมก็จะไป monitoring ดูนะครับตัว เอ็ม สิบ เนาะ monitoring ตัวนี้ก็ได้นะ เอ็ม สิบ ไปเลยอ่าครับ interlock มันก็จะช่วยเราเนาะไม่ให้ไฟไหลผ่านใช่ไหมครับอ่ามันก็จะทำงานได้อะไรครับได้อะไรปลอดภัยมากขึ้นนะอ่าก็เอาไปใช้กันได้นะครับ interlock เนาะผมลืมทำให้ดูนะครับ ตัวอ่าตัวนี้เนาะก็คือตัวอะไรครับตัว solenoid อ่าเราจะไม่ให้มันแช่ตลอดเนาะดูด้วยนะครับอ่ามันอันตรายเนาะถ้าแช่ตลอดมันอาจจะทำให้มันร้อนจนอะไรครับพลาสติกละลายได้นะครับอ่าโอเคเนาะก็จะมีเสริมเล็กๆน้อยๆครับสำหรับตัว interlock เนาะอ่าโอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะอ่า